สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแลกเงินจาก คะแนน True Point นะครับเข้าเงินใน truemoney wallet นะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้เติมเงินเข้าใน truemoney wallet นะครับ เดี๋ยวเราจะ เอา คะแนน True Point มาแลกเป็นเงินนะครับ ก็ให้ไปที่ หน้าหลัก นะครับไปที่หน้าหลัก แล้วก็ไปที่คำว่าฉันนะครับ ด้านล่างซ้ายมือนะครับฉัน ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนดูคะแนน True Point ของฉันนะครับ True Point ของฉัน มันจะมีคะแนนนะครับทุกครั้งที่เรา จับจ่ายซื้อของที่เซเว่นนะครับจ่ายค่าจ่ายบิลนะครับ เราก็เข้าไป ที่นี่เลยนะครับเลือก แลกเงินนะครับเรามี ตอนนี้มี หนึ่งพัน คะแนนนะครับ หนึ่งพัน กับ สี่สิบห้า คะแนนนะครับอยากที่จะ แลกเป็น เงินนะครับ หนึ่งสิทธิ์ต่อเดือนนะครับอ่ะแลกหนึ่งร้อย point กับสิบบาท นะครับก็กด รับสิทธิ์แล้วก็กด รับสิทธิ์ไปเลยนะครับ มันก็จะหัก ทำรายการไม่สำเร็จเอากลับไปหน้า True Point ใหม่ สัญญาณไม่ดีนะครับ คลิกเข้าไปใหม่ครับ กดรับสิทธิ์อีกครั้งครับ มีคนแลกเยอะเมื่อกี้ ทำไมภายหลังมีผู้ใช้สิทธิ์ครบแล้วอ๋อ คือมันจะมีสิทธิ์ คนใช้เยอะมันหมดก่อนนะครับก็ ใครอยากจะเข้าไปแลกก็ต้องรีบๆแลกนะครับมันจะหมด หมดจำนวนสิทธิ์ก่อนเราก็ไม่ได้นะครับ แลกเป็นเงินไม่ได้อ้าวหนึ่งบาทได้แล้วครับหนึ่งบาท อ่า แล้วก็เอาห้าบาทดินะครับห้าบาท เปลี่ยนคะแนนเป็นเงินก็สะสมไว้นะครับทุกเดือนทุกเดือนก็ได้นี่ ใช้สิทธิ์แล้วมันก็จะบอกว่าใช้สิทธิ์แล้ว รับสิทธิ์แลกเป็นเงินห้าบาทนะครับ เพราะอะไรอ้าวห้าบาทก็ได้แล้วนะครับห้าบาท สิบบาทนี่สิทธิ์หมด ก็มีเพิ่มในบัญชีเรามาแล้วนะครับสิบสองบาท นี่ครับ truemoney wallet นะครับ โอนจ่ายเติมเงินนะครับเข้าไปที่ truemoney wallet นะครับเป็นกระเป๋าเงิน นะครับเป็นกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ นะครับเติมเงินจ่ายบิลนะครับจ่ายค่าบัตรเครดิต เติมเงิน Easy Pass นะครับ ได้นะครับ เติมใจ เอ ไอ เอส ดี Tag นะครับหรือไม่ก็เป็นฝากเงินบัญชีนะครับเปิดบัญชี ผูกกับบัตรเครดิตนะครับบัตรเครดิตบัตรเดบิต ได้เลยนะครับซื้อประกันออนไลน์ นะครับ โอนเงินให้เพื่อนระหว่าง truemoney นะครับ ใช้ร่วมกับบัตร True Card บัตร True Card เนี่ยเติมน้ำมันได้เงินคืนอีกนะครับ ลองเข้าโหลดใช้ดูนะครับ truemoney wallet นะครับ